สวัสดีครับท่านคณะกรรมการประเมิน Best Practice ทุกท่านครับ ผมนายพิฆเณศ ขวกเขียวนะครับ คุณครูโรงเรียนภูเรือวิทยาครับ ขอนำเสนอ Best Practice ในหัวข้อ การจัดการเรียนการสอนแบบสถานการณ์จำลองเชิงปฏิสัมพันธ์ของเพชรร่วมกับเทคนิค KWDL เพื่อแก้ปัญหาการแก้โจทย์ปัญหารายวิชาฟิสิกส์ 3 เรื่องการเคลื่อนที่แบบลูกตุ้มอย่างง่าย ของนักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 5 โรงเรียนภูเรือวิทยาครับสำหรับปัญหาที่เกิดขึ้นนะครับหลักๆของการเรียนวิชาฟิสิกส์ก็คือการแก้ไขโจทย์ปัญหา โดยเฉพาะโจทย์ปัญหาที่เป็นตัวเลข หรือ โจทย์ปัญหาที่มีความซับซ้อน และต้องใช้จินตภาพจินตนาการ บางส่วนทำให้ นักเรียนที่มองภาพไม่ออก หรือจินตนาการภาพเหตุการณ์เหล่านั้นไม่ออก ไม่สามารถที่จะทำโจทย์ได้ ส่งผลให้ผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนนะครับค่อนข้างต่ำจากปัญหาดังกล่าวนะครับ กระผมนะครับจึงได้แก้ไขปัญหานะครับ โดยการใช้โปรแกรมการทดลองออนไลน์ของเพชรนะครับ ที่สามารถใช้ฟรีและสามารถดาวน์โหลดในแอปพลิเคชัน Android หรือว่า iOS ได้นะครับ ง่ายๆก็คือเข้าไปที่ Google แล้วก็ search คำว่าการทดลองออนไลน์ได้เลยครับ หลังจากที่เรา keyword คำค้นหาการทดลองออนไลน์ลงไปใน Google นะครับ โปรแกรมเพชรนะครับก็จะปรากฏในอันแรกเลยนะครับ เราก็จะมีสถานการณ์จำลองในสาขาวิชาอื่นๆอีกด้วยนะครับ อย่างเช่นเคมีคณิตศาสตร์ วิทยาศาสตร์โลกชีววิทยานะครับในที่กระผมนะครับได้ ใช้เทคนิคสถานการณ์จำลองนี้นะครับ มาช่วยนะครับในการเป็นสื่อการสอนนะครับ ประกอบกับเทคนิค KWDL นะครับ โดยตัว K ตัวแรกนะครับก็คือโจทย์บอกอะไรมาบ้างนะครับ ก็คือ know โจทย์บอกอะไรมาบ้าง W นะครับก็คือโจทย์ให้อะไรนะครับ what นะครับให้อะไร D ก็คือ Do ดำเนินการอย่างไรนะครับ ปฏิบัติการอย่างไร วิธีทำทำอย่างไร มีกี่วิธีอะไรบ้างนะครับ L คือคำตอบที่ได้เราได้เรียนรู้อะไร แล้วก็เราสรุปอะไรได้บ้างจากคำตอบที่ได้นะครับ จากสถานการณ์การทดลองออนไลน์แบบนี้นะครับ เราสามารถประยุกต์ใช้กับผมนะครับ ก็ได้ทำการทดลองแบบออนไลน์ แบบปฏิบัติการจริง บูรณาการเข้ากับเทคนิคการ KWDL บรรยากาศในชั้นเรียนนะครับ หลังจากทดลองออนไลน์แล้วปุ๊บเราก็ใช้วิธีการจับกลุ่มให้นักเรียนได้ปฏิบัติการจริงได้ลงมือทำหาค่าผลการทดลองออกมาจริงๆ โดยใช้วัสดุอุปกรณ์ง่ายๆครับ เชือกน็อตที่ใช้ในการทำปฏิบัติการลูกตุ้ม ก็บรรยากาศในชั้นเรียนนะครับ ก็จะพื้นนะครับมีการถามออกมานำเสนอในผลการทดลองกลุ่มตนเอง ก็ได้ประยุกต์ใช้กับหลายๆ ห้องเรียนนะครับ เรียนเกี่ยวกับเรื่องของตุ่มคนไหนนะครับที่ทำคะแนนได้สูงก็มีรางวัลให้รางวัลเล็กๆน้อยๆนะครับสำหรับคนเก่งนะครับ นอกจากนั้นนะครับก็จะมีสถานการณ์อื่นๆที่สามารถทำการทดลองได้นะครับ อย่างเช่นนี้ก็เป็นการทดลองคลื่นกลนะครับคลื่นในสปริง แล้วก็อันนี้ก็เป็นการทดลองคุณสมบัติของคลื่นนะครับของถาดคลื่นนะครับ ก็เป็นการทดลองง่าย ๆนะครับ เอามาออนในการนำเข้าสู่บทเรียน แล้วก็ทำให้เด็กนักเรียนนั้นนะครับ สนใจในรายวิชาฟิสิกส์จากผลการดำเนินการกับผมนะครับก็ได้ PLC นะครับบอกข้อดีนะครับของการจัดการเรียนการสอนครับเป็นการเผยแพร่สู่กลุ่มสาระคณิตศาสตร์ เพราะว่าคณิตศาสตร์นี้ก็คือสามารถนำกระบวนการเทคนิค KWDL นี้ไปใช้ในการแก้ไขโจทย์ปัญหาได้อีกด้วย การ PLC กันหลายครั้งนะครับ การดำเนินการร่วมกันหลาย ๆ ฝ่ายนะแต่ละคนก็จะมีเทคนิคของแต่ละคนนะครับมานำเสนอกันในกระบวนการกลุ่ม PLC ผลงานนะครับที่ได้รับนะครับก็ ล่าสุดก็เลยนะครับก็คือได้รางวัลเข้าร่วมครับการแข่งขันอัจฉริยภาพทางฟิสิกส์ที่ทางคณะครุศาสตร์มหาวิทยาลัยราชภัฏเลยจัดขึ้นในวันที่ 9 สิงหาคมที่ผ่านมา ต่อยอดนะครับก็คือนักเรียนที่ชื่นชอบในรายวิชาฟิสิกส์นะครับได้ยื่น portfolio และได้รับการคัดเลือกนะครับเข้าโครงการไทยไซแคมป์นะครับอันนี้เข้าค่ายที่พิพิธภัณฑ์วิทยาศาสตร์นะครับตึกลูกเต๋าคนเป็นตัวแทนจังหวัด 3 คน ซึ่งก็มีนักเรียนทั่วประเทศนะครับเข้าร่วมกิจกรรมในครั้งนี้ ได้นำเทคนิคนะครับการเรียนการสอนนะครับแบบนี้นะครับไป ประยุกต์ใช้ในการส่งผลงานเข้าประกวดนะครับงานสิ่งประดิษฐ์ทางวิทยาศาสตร์ ระดับชั้นม.ปลายนะครับ ทางโรงเรียนภูเรือวิทยาก็ได้รางวัลรองชนะเลิศอันดับ 2 ทองมานะครับ ก็อันนี้ก็เป็นผลพวงมาจาก การใช้เทคนิคการจัดการเรียนการสอนนะครับ แบบการทดลองออนไลน์ เทคนิคการสอนแบบ KWDL เข้าด้วยกันนะครับครับสุดท้ายก็ขอขอบพระคุณนะครับ ท่านคณะกรรมการ ทุกท่านเป็นอย่างสูงครับ ขอบคุณครับ